โอเคเป็นไงใช้แล้วพี่
โอเค ไหนลื่นดี
ครับผม พี่เดี๋ยววันนี้เรามาอัดหัวเกียร์กันนะครับ ครับอ่าเปิดเครื่องมือครับ นี่เราจะใช้กุญแจเบอร์สิบสองครับมาเปิดตรงนี้นะครับ นะครับเปิดได้เลยครับ ตอนนี้นะครับแหย่เข้าไปในรูแล้วก็บีบได้เลยครับ บีบแรงๆเลยครับ อ่าถ้ามันเต็มก็จะล้นออกมานะครับ โอเคแล้วก็ปิดเข้าเหมือนเดิม อ่านะครับให้แน่นแล้วครับ ทีนี้เราก็มาลองเทสการตัดกันครับผม โอเคเป็นไงใช้แล้วพี่
โอเค ไหนลื่นดี
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม